ตอนนี้เราเปิดร้านแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เนาะมีนี่ด้วย fish cake คือทอดมันนะคะ ทอดมันทอดมันนี่แล้วก็มีหน้าตาของทอดมันนะคะ มีพลาสติก เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเนาะในเมืองฟลอริดาก็เลยมีพลาสติกคลุม จะเห็นไหมจะเห็นมาดามจอยไหมเนี่ย เนาะแล้วก็เลยมีพลาสติกคลุมนี่ค่ะร้อนๆเลยนะคะ โอ้โห อือฮึ นี่เป็นเขาเรียกอะไร เต้าหู้เต้าหู้ปลาเนาะอันนี้เต้าหู้ปลาอันนี้ทอดมันนะคะ นะคะ แล้วก็เราก็มีค่ะแบบนี้เลยค่ะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อนะคะราดน้ำซอสราดน้ำซอส <laughs> ราดน้ำซอสโอ้โหแบบสุดยอดมากเลยนะคะ รวมถึงตอนนี้นะคะก็มีน้ำแข็งใสนะคะ อีกหน่อยนะคะ ก็จะมีเยอะกว่านี้เนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวมาดามจอยจะมาทำหมุนเครปให้ดูนะคะ กับหมุนโตเกียวให้ดูเนาะแล้วนอกจากนี้นะคะ มาดามจอยก็มีนี่ค่ะอาหารสินค้าไทยนะคะ มาจากเมืองไทยเนาะซึ่งถ้าจะมาซื้อจากที่วัดนะคะ จะราคาถูกและย่อมเยาเนาะย่อมเยา <laughs> นะคะเนี่ยค่ะอือหือ นี่เนาะนี่ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณสัก9โมงกับ10โมงเนาะบรรยากาศกำลังครึมๆเนาะหลายคนก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ตื่นนอนอะนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออนี่เนาะนี่นี่นี่ แล้วนอกจากนี้นะมาดามจอยมีโจ๊กด้วยนะโจ๊กจากเมืองไทยโจ๊กขับหมูนี่โจ๊กขับไก่อะไรอย่างเงี้ยมาดามจอยมีด้วยเนาะ นี่นี่มีปลาร้าปลาร้าบองของแม่พิมพ์มาดามจอยก็มีนะคะ นี่น้ำพริกน้ำจิ้มสุกี้อะไรอย่างเงี้ยมาดามจอยมีหมดเลยนะคะ ที่นี่นะคะมาดามจอยขายที่วัดปุญญาลาลาบนะคะ ที่เมลเบิร์นนะคะอ่าฮะถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ ถ้าอยู่เมืองฟลอริดาเนาะอยากจะมาเที่ยวนะคะ หรืออยากจะมาซื้ออุดหนุนของมาดามจอยสามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ทุกอาทิตย์เลยนะคะ มาดามจอยจะอยู่ที่นี่ประจำรอทุกคนทุกอาทิตย์นะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปรอลูกค้ากันดีกว่าว่าวันนี้มาดามจอยจะขายดิบขายดียังไงเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยต่อ
I don't eat spicy either, so when I say little, I mean
How much is that?
$8 per bag.
เขาด้วยยกมือไหว้เขานี่
Was there anything else I can get you?
No, I'll try that next time.
Okay. So you said เอาอะไรคะ Do we need to get a bigger size glove for you, Leslie?
ขอโทษทีค่ะช้าหน่อยพ่อค้ามือใหม่
Oh,
พ่อค้ามือ ใหม่
okay, that's not, that's fine. You don't have to put two.
เพิ่งจับมาฝึกงาน
One in the bag. You only want one.
เอาซอสอีกเปล่าถาม
ป้าเขา
นั่งกินไป
ขอบคุณค่ะ Hi, สวัสดีค่ะ
Those?
We have these are fish ball and meatballs.
Fish ball. How much is it?
It's 3 for 6. And we also have fish tofu, more fish cake as well.
What you got here?
These are like the sauce for the yeah.
Oh, okay.
Mm.